สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องทุกๆ คนนะจ้า ทำอะไรอยู่ตอนนี้ พากันทำอะไรอยู่บ้านเอง ฉันก็อยากจะเล่าอีกแล้วนี่นะ อยากจะเล่า จะฟังฉันไหม มาอีกแล้วเด้อ โซโลมาอีกแล้ววันนี้ จ้าพี่น้องจ้า กำลังทำอะไรกันอยู่เนาะ ทำอะไรอยู่ กินข้าวกินน้ำกันหรือยัง จักโมงจักยามแล้ว ตอนนี้ก็ ทางนี้ก็จะ 4 โมงเย็นแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ทำอะไรกันอยู่ โอ้ย คิดถึงไป บ้านเองไม่ใช่จะนอนแล้วนี่ นอนแล้ววะนี่ ฉันก็จะมานั่งพูดนั่งคุยอยู่คนเดียวแล้ววะนี่ มันขึ้นเตียงกันหมดเนาะบ้านเองเนาะ โอ้โห ฉันจะมาเล่าให้ฟัง อยากเล่า อยากเล่าอีกแล้วนี่ โอ้ย เรื่องเก่าๆ เดิมๆ เลยพี่น้อง <sighs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนดอก วันนี้อยู่บ้านจ้ะพี่น้อง จ้า อัปเดตอีกแล้ว อัปเดตอีกแล้ววันนี้ หน้ากระด้าง อย่างที่เล่าให้ฟัง หน้ากระด้าง ปากกระเหิบ เป็นไปทั่วเนาะ ว่าความสิ่งของคนเฒ่า เป็นไปทั่ว แกเอ้ย จะให้ดู อันนี้ก็ 5-6 อาทิตย์อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ ขาก็ โอ้ย แกจะดูไหม ฉันจะเอาขา ขาฉันนี่หัวเข่านี่สองหัวเข่าเลยนะ มันล้มไปหมดเลย หน้าฉันนี่ทั้งแถบอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ แต่ว่าไอ้ตอนนี้มาอัปเดตให้ดูว่า เออ มันก็โอเคแล้วจ้ะ หัวเข่าข้างขวาจะหนักกว่าข้างซ้ายเนาะพี่น้องเนาะ มันจะ เออ อันนี้ก็หายแล้วจ้ะ ตอนนี้หายแล้ว ไอ้ที่เหลือๆ นี่ก็คือแขนจ้ะ แขนที่บอกว่าแตกอะเนาะ ก็ยังต้องใช้ไอ้ปลอกพยุงอยู่จ้ะ แขนมันแตก ข้อยังขยับได้ไม่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ ปากฟัน อย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 5 อาทิตย์จะเข้า 6 อาทิตย์ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ความ พี่น้องก็อย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อ มีลูกก็บอกลูก มีหลานก็บอกหลานเด้อ ฉันก็บอกแต่เขา บอกตัวเองช้าไปนิดนึง แม่มันไม่รู้เนาะ อย่างว่าอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย จักรยานชนกับรถ ฉันขึ้นมารถอะไร บ้านเองเขาเรียกอะไรพี่น้อง สกูตเตอร์ โห ปันนี้ขึ้นสกูตเตอร์จับไหมเราพี่น้อง นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าย จีจกตากันนะบ่ มองไม่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย มองไม่เห็นตากัน เออ ค่อยยังชั่วหน่อย ขอใส่สักนิดเด้อ <laughs> จะได้มองเห็นกันชัดๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาละจ้ะ สบายดีกันทุกคน มาให้ดูนี่ <laughs> เป็นยังไงอีตอนนี้ อัปเดตให้ดูตรงหลังจากจะถึง 6 อาทิตย์แล้วเนาะ เข้าท่าอยู่ ยังพอไปได้อยู่ เดี๋ยวหายดีแล้วค่อยว่ากันใหม่ว่าจะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นอีกโตไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้า โอเคนะจ้า ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะจ้า เอาแผลมาอวด หายดีแล้ว อยู่ตรงนี้ แต่ปากนี่ก็ยังเป็นแบบชาอยู่ ยังเป็นก้อนๆ ที่เขามัดขมวดใส่กันนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ดีอะ ดีขึ้น ดีขึ้นจ้ะ ฟันหายคลอน แต่อันนี้ยังเป็นแบบตุ่มๆ อยู่จ้ะพี่น้อง มันยังแข็งอยู่ กดก็ยังไม่กล้ากดแรงจ้ะ โอเค มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานเด้อจ้า อย่าประมาทนะจ้า ขอบคุณทุกๆ คนเด้อจ้า เดี๋ยววันหลังจะมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อ